ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน Merhaba ค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่channel Utka.J อีกครั้งนะคะ channel ที่จะพาทุกคนไปรู้จักและหลงรักตุรกีนะคะ วันนี้นะคะอยากจะพาเพื่อนๆมาดูบ้านเช่านะคะของตุรกีนะ คือบ้านเนี้ยจริงๆอะเจอยากจะทำแบบเป็น home tour ให้ทุกคนดูมานานแล้วนะคะ แต่ว่าไปนู่นไปนี่ไปนั่นแล้วก็กลายเป็นว่ายังไม่ได้ถ่ายสักทีนะ วันนี้มีโอกาสนะคะ เพราะว่าบ้านหลังเนี้ยค่ะ คือเจ้าของเขาเพิ่งขายได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเร็วๆนี้เราก็ต้องย้ายออกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเจก็เลยโอเค ถ้างั้นก่อนที่จะย้ายออกนะคะ ก็มาทำเป็น home tour ให้เพื่อนๆนะคะ ได้ดูกันก่อนว่าบ้านเช่าของตุรกีเนี่ยหน้าตาเขาเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างนะคะ แล้วก็บ้านเช่าที่เจอยู่เนี่ยค่ะ มีอะไรแบบน่าสนใจไหมแตกต่างจากบ้านเราไหมนะคะ ก็ให้เพื่อนๆมาดูกันเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเริ่มตั้งแต่ประตูเลยนะ ข้างหน้าเลยนะคะ เนี่ยค่ะทุกคนประตูตั้งแต่ทางเข้าบ้านนะคะ ประตูของตุรกีนะที่เจอยู่เนี่ยเขาจะไม่มีมือจับนะคะ จะไม่มีเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่คันโยกประตูเนาะจะเข้าเนี่ยต้องมีกุญแจเท่านั้น แล้วก็มาดูประตูด้านในนะคะ เนี่ยชอบประตูตุรกีมากประตูรัสเซียประตูตุรกีเนี่ยคือ เขาจะมีตัวล็อกแบบหลายชั้นเลยอะแล้วดูตัวล็อกแต่ละอันมันหนาเตอะเลยนะคะ คือค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็ปลอดภัย เข้ามาในห้องปุ๊บเนี่ยค่ะ โซนของตุรกีกับรัสเซียจะคล้ายกันก็คือจะมีที่แขวนเสื้อนะคะ เสื้อกันหนาว อันนี้แล้วก็แขวนซะเต็มเลยนะคะ อยู่กัน2คนก็เสื้อกันหนาวเยอะประมาณนี้นะคะ แล้วก็เข้ามานี่คือตู้ เก็บรองเท้า ตู้เก็บของ เก็บเสื้อผ้าอะไรก็ตามนะคะ ก็จะมี อยู่ด้านหน้าเลย ตอนช่วงหน้าหนาวนะ พื้นตรงนี้ค่ะ เขาจะมีเรียกว่าฮีเตอร์อยู่ด้านล่างนะคะ เข้ามาปุ๊บเนี่ยถอดรองเท้าก็คืออุ่นเลยนะคะ บ้านตุรกีเหมือนคนไทยนะ คือเข้ามาต้องถอดรองเท้านะคะ จะไม่แบบว่าเอารองเท้าย่ำเข้ามาเหมือนแบบในอเมริกาหรือยุโรปนะคะ แล้วก็บ้านของที่เจอยู่เนี่ยค่ะ เขาทำสวยเห็นไหมหลังคาเนี่ยโอ้โหเวอร์วังอลังการดูพอเปิดไฟปุ๊บเหมือนแบบมีท้องฟ้าลอยอยู่ในบ้าน เวอร์มา <laughs> คือต้องเล่าเลยนะว่าเจกับคุณหมอเจอบ้านหลังนี้นะคะ ค่อนข้างแบบเขาเรียกว่าถูกคนถูกเวลาเนาะแบบเรียกว่าฟลุกหรือเรียกว่าโชคชะตาฟ้าลิขิตอะไรก็ไม่รู้นะ เจเป็นคนเจอนะคะ เจอในเว็บไซต์หาบ้านของตุรกีนะ ซึ่งมันเป็นบ้านที่ราคาสูงนะประมาณ 1,700 TL นะคะ ตอนที่หาเนี่ยเจจำได้ว่าคือถูกใจบ้านนี้มากเพราะว่าเขาแต่งสวยรูปสวย ก็เลยรีบให้คุณหมอมาดูนะคะ คุณหมอดูก็ถูกใจแล้วก็พื้นที่รอบข้างเนี่ยก็คือดูปลอดภัย เวลาคุณหมอไปเข้าเวรจะต้องอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะไม่รู้สึกกลัวอะไรนะคะ คือโชคดีมากที่ได้มาเรารู้สึกว่ามันแพงนะ แต่หลังจากนั้นไม่นานนะคะ คือช่วงนี้ผ่านมาประมาณแบบเกือบ1ปีนะคะบ้านทุกหลังอะที่ให้เช่าอะคือมันราคามันสูง ตอนนี้ค่ะที่เจกำลังหาบ้านอยู่นะคะ ก็ คือหาราคาแบบ 1,700 อย่างเงี้ยไม่ได้เลย แล้วก็แบบเป็นสภาพดีแบบเนี้ยไม่ได้เลยนะคะ ก็คือตอนนี้แค่แบบบ้านเปล่าๆไม่ได้ตกแต่งไม่ได้มีอุปกรณ์เตียงนอนหมอนมุ้งอะไรให้เนี่ยก็พันกว่า 1,400 1,500แล้วนะ โม้มาเยอะแล้วเดี๋ยวไปดูบ้านโซนอื่นๆกันต่อค่ะ อันนี้นะคะเข้ามาเนี่ยให้ดูห้องนี้ก่อนทางขวามือเนาะไปเข้าปุ๊บเนี่ยก็จะเจอเป็นห้องครัวเลยนะคะ ห้องครัวของตุรกีเนี่ยถือว่าสำคัญมากนะ เพราะว่าแม่บ้านตุรกีส่วนใหญ่ก็จะรักครัวมากๆนะคะ แล้วก็ใช้พื้นที่ในการทำครัว ค่อนข้างเยอะนะ อันนี้ถือว่าเป็นห้องครัวที่ดีเลยนะคะ ค่อนข้างกว้างขวาง เนี่ยเขาก็จะมีเป็น ฮีเตอร์ให้นะคะ มีโต๊ะ อุปกรณ์พวกนี้คือของเจ้าของบ้านหมดเลยนะ มีเครื่องล้างจานนะคะ บ้านตุรกีส่วนใหญ่จะมีเครื่องล้างจานให้นะ เป็นเตาอบนะคะ แล้วก็เป็นแก๊สนะคะ ที่นี่ก็ใช้เตาแก๊สในการทำกับข้าวเนาะ เครื่องดูดควันนะคะ เนี่ยก็สวยงามเลย เขาตกแต่งแบบสวยงามเลยนะคะ ขาวโพลน เป็นตู้เย็นนะคะ ขนาดมหึมาด้วย คือเหมือนเจ้าของบ้านเนี้ยค่ะ ตอนที่เขาซื้อบ้านหลังเนี้ย เหมือนกับเขาก็เพิ่งแต่งงานนะคะ แล้วก็ซื้อบ้านแบบเป็นเหมือนเรือนหออะไรเงี้ยเนาะ ก็คือตกแต่งทุกอย่างแบบสวยสำหรับอยู่กันเองนะคะ ไม่ได้สำหรับเช่านะ ทุกอย่างคือใช้เฟอร์นิเจอร์อย่างดีนะคะ แล้วก็ตกแต่งทุกอย่างให้แบบว่าเขาเรียกว่ามีเครื่องอำนวยความสะดวกครบครันนะคะ <laughs> แล้วเหมือนกับว่าเขาจำเป็นต้องย้ายเมืองไปอยู่อิสตันบูลนะคะ ก็คือย้ายไปเลย แล้วก็แบบว่าไม่ได้กลับมาอีกแล้วเนาะ เขาก็เลยปล่อยให้เช่า แล้วก็ปล่อยขายด้วย แต่ว่ายังขายไม่ได้ เราก็เลยได้เช่ามานะคะ เราก็ถือว่าโชคดีมากๆเลยได้บ้านนี้นะ เพราะว่าเป็นบ้านที่สวย ถ้าเกิดเป็นบ้านเช่าทั่วไปอ่ะ มันจะไม่สวยแบบนี้นะคะ เขาก็จะมีแค่แบบเฟอร์นิเจอร์ธรรมดา อาจจะมีเครื่องเรือน มีจาน มีกระทะอะไรเล็กๆน้อยๆให้เราแบบเหมือนใช้ประทังชีวิตได้นะคะ แต่ที่เนี่ยคือมีทุกอย่างที่แบบคนที่จะมีครอบครัวต้องมีนะคะ มีทุกอย่างเลย อันนี้นะคะเราก็ ซื้อน้ำแบบนี้ทานนะคะ ดื่มที่นี่นะ น้ำก๊อกของตุรกีดื่มไม่ได้นะคะ ไม่รู้ว่าเมืองอื่นดื่มได้ไหมนะ แต่ว่าเมืองของเจเนี่ยคือคุณหมอทำงานที่โรงพยาบาลใช่ไหม เขาก็จะมีคนที่แบบปวดท้องมาบ่อยๆนะคะ ก็คุยกันว่าวิเคราะห์กันว่าน่าจะเป็นน้ำจากก๊อกนี่แหละ ดื่มน้ำจากก๊อกมันก็เลยแบบไม่สะอาดนะคะ ปวดท้องได้ ด้านนอกนี่ก็เป็นระเบียงนะ ตรงนี้จะเป็นระเบียงเล็กค่ะ จะมีตู้เหล็กแบบนี้นะคะ เจก็เอาไว้ใส่พวกของแห้งนะ พวกหัวหอมใหญ่มันฝรั่งอะไรพวกนี้ค่ะ เนี่ยเล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วก็สะอาดนะ เขาปูแบบเป็นกระเบื้องอะไรอย่างดีเลย อันนี้ก็ <laughs> ไม่รู้จะถ่ายสดเกินไปหรือเปล่านะคะ ก็อันนี้ก็คือแบบห้องจริงๆเลยอะที่เจใช้ทำกับข้าวทำอาหารทุกวันนะคะ วันละ3มื้อนะ มันก็เลยจะรกๆหน่อยนะคะ ก็ขอความเห็นใจเพื่อนๆนะคะ ไม่ว่านะ ไม่ว่าความสกปรกของเจนะ ห้องต่อไปนะคะ เนี่ยห้องโถงใหญ่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ห้องแบบ ทำทุกอย่างห้องรับแขกนะคะ ห้องเล่น ห้องนั่งเล่น ห้องดูทีวีทำงานอะไรอย่างนี้นะคะ คือบ้านเจค่ะ ก็ยังไม่ได้มีแขกอะไรมามากมายนะ ก็จะมีแค่เพื่อนคุณหมอมาบ้างเล็กน้อยนะคะ เป็นครั้งเป็นคราว คือเราไม่ได้อยู่ใกล้บ้านญาติญาติของคุณหมอ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยจะไม่มีญาติญาติมาเยี่ยมนะคะ เพราะว่าอยู่ไกลมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยห้องนี้ก็เลยไม่ได้ใช้อะไรมากนะ ส่วนใหญ่ก็คุณหมอ stream เกม เจนั่งตัดคลิป นั่งทำงานอ่านหนังสือก็ห้องนี้นะคะ ทุกคนทุกคนอย่าเพิ่งปิด <laughs> อย่าเพิ่งปิดคอนเทนต์นี้นะเดี๋ยวจะหาว่าแบบเฮ้ยทำไมถ่ายแล้วแบบ มันห้องแบบนี้เอามารีวิวได้ด้วยหรอ <laughs> เจก็ถือว่าเอาความ real นะคะ เอาความจริงมาให้เพื่อนๆได้ดู คืออยากให้ทุกคนเห็นแหละว่าห้องของตุรกีอ่ะ ที่เราเช่ากันอยู่เนี่ยมันราคาเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ให้ดูกันจริงๆเลยว่าเนี่ยเขาเป็นแบบนี้นะเนี่ยทุกบ้านจะมีทีวีนะคะ มีทีวีมีโต๊ะ คือที่นี่เห็นไหมคนเห็นเฟอร์นิเจอร์ไหมคือมันสวยมากเลยนะ เขาใช้แบบของดีนะคะ ก็นี้เสื่อของเจนะคะ เป็นเสื่อโยคะเจเอาไว้ออกกำลังกาย ด้านนี้นะคะ เนี่ยที่จุดรุงรังที่สุดก็คือจะเป็นตรงนี้นะคะ จุดรุงรังของบ้าน ก็คือคุณหมอ stream เกมตรงนี้นะคะ มี2คอม แล้วก็อันนี้คือพื้นที่ของคุณหมอ นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ทำงานของเจนะ เนี่ย คอมเจแล็ปท็อปเจ เจ๊งกระบงไปแล้วนะคะ เปิดไม่ติดแล้ว นี่ก็คือที่มาของการที่เจลงคลิปช่วงนี้ช้านะ ถ่ายได้ถ่ายแล้วแต่ว่าตัดคลิปไม่ได้นะคะ ต้องมารอ คอมคุณหมอว่างเจถึงจะมาตัดคลิปที่คอมคุณหมอได้นะคะ ก็จะใช้เวลาหน่อยส่วนใหญ่เจตัดคลิปตอนที่คุณหมอเข้าเวรนะคะ เพราะว่าเวลาเจตัดคลิปก็ใช้เวลานานนะ ไม่อยากจะแบบไปรบกวนคอมของคุณหมอ นี่นะคะ เก้าอี้ก็ของเขาโต๊ะก็ของเจ้าของนะคะ เก้าอี้ทุกอย่างโซฟา หมอนโต๊ะเล็กโต๊ะน้อยเนี่ยคือของเจ้าของบ้านหมดเลยนะคะ แล้วก็โซฟานะคะ ทุกตัวที่นี่คือเป็น sofa bed หมดเลยนะ คือกางออกมานอนได้นะคะ คนตุรกีนิยมใช้เป็น sofa bed เนอะเพราะเวลามีแขกเขาสามารถรับแขกได้เลยนะคะ คือนอนมากี่คนก็ได้มีที่นอนหมดนะคะ พวกนี้คือตอนที่มาพรมเต็มบ้านเลยนะ เจม้วนเก็บหมดนะคะ เพราะเจรู้สึกไม่ค่อยถนัดกับการใช้พรมนะทำความสะอาดก็ยากนะ มันช้าเวลาทำความสะอาด และเจก็รู้สึกว่าบางทีมันไม่สะอาดอะเวลาเราเดินบ่อยๆ แล้วเราซักไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะสะสมเชื้อโรคเนาะ เจก็เก็บไว้แล้วก็สติกเกอร์สีชมพูเนี่ยเป็นพวกคำศัพท์ภาษาตุรกีนะ เจเรียนอะไรมาเจออะไรมาเจก็เอามาแปะแปะแปะไว้นะคะ ก็พยายามจำแหละ แต่ก็ยังจำได้ไม่หมดนะ ด้วยความขี้เกียจนะคะ แล้วก็ เป็นฮีเตอร์นะคะ ฮีเตอร์บ้านนี้ติดเยอะมากเลยอะตรงนู้นก็เป็นฮีเตอร์นะคะ คืออย่างที่บอกเขาทำเพื่ออยู่เองจริงๆนะคะ ทุกอย่าง ออกมาตรงนี้นี่บอกเลยคือจุดไฮไลท์ของห้องนี้นะคะ อันนี้คือจุดที่เจเลือกห้องนี้เลยนะคะ คือระเบียงห้องนี้คือเวอร์วังมาก เนี่ยทุกคนคือเขา เขาติดเป็นกระจกทั้งหมดนะคะ กระจกยาว ทั้งระเบียงเลยนะ ติดเป็นกระจก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถมานั่งชมวิวตรงนี้นะคะ วิวเช้า วิวกลางวัน วิวเย็น วิวกลางคืนนะคะ ดีมากตรงนี้ดีมาก เนี่ยและจุดนี้ก็คือเจเอาโซฟามาต่อกันนะคะ บางทีเจแบบเบื่อในบ้านเจก็ออกมานั่งตรงนี้นะคะ ดูวิวกินขนมอ่านหนังสือหรือว่านอนเล่นตรงนี้ได้เลย แล้วก็เจมี mini garden ของเจ <laughs> นี่ความภาคภูมิใจของเรานะคะ เอาขึ้นช่ายนะคะ มาปลูกที่ไทยด้วย เอ้ยมาปลูกที่ตุรกีด้วยนะโหผลประกอบการดีมากๆเลยทุกคนดูสิ คือเจมีสต็อกแล้วนะ เจตัดไปแบบ 4-5 รอบแล้วนะคะ แล้วก็ freeze ไว้ทั้งหมดเลย ตอนนี้คือกินไม่ทันเนี่ย อันนี้โตใหม่จะต้องตัดใหม่แล้วก็ไป freeze ใหม่นะคะ คือขึ้นช่ายนี่แบบมีแบบไม่ขาดสายนะคะของเจ เนี่ยปลูกแค่กระบะเดียวอะเยอะมาก ขึ้นแบบเยอะมาก แต่ว่านี่พริกนะคะ ก็เอาพริกขี้หนูมาด้วย ปรากฏว่าไม่รอด พริกไม่แตกไม่โต คือโตเท่านี้ไม่มีดอกไม่มีเม็ดพริกนะคะ คิดว่าไม่รอดแล้วแหละ เพราะมันจะเข้าหน้าหนาวแล้วทางฝั่งนี้ก็เป็นโต๊ะกินข้าวนะคะ โต๊ะกินข้าว โต๊ะกินข้าวเขาใหญ่เนี่ย มันจริงๆโต๊ะนี้มันกางออกมาได้นะ แล้วก็รับแขกได้อีกหลายคนเลย แล้วก็เป็น mini garden ของเจ นี่ขออวดนะคะ ส่วนเล็กๆของเจนะคะ นี่ถั่วฝักยาวค่ะ แต่อันนี้มันเหลืองแล้วทุกคน เดี๋ยวเจจะเอาไปตำส้มตำ เดี๋ยวจะทำคลิปตำส้มตำนะคะ ฝากติดตามด้วย เพราะว่าได้ครกใหม่มา แล้วก็ได้น้ำปลาร้าใหม่มานะคะ จะเอามาลองตำเนี่ย จะต้องแงะอันนี้ไปแล้วมันเหลืองแล้วเนาะ จะแก่คาต้นแล้ว คือพอมันเป็นถั่วฝักยาวอ่ะ เราก็จะคิดว่ามันต้องยาวใช่ไหม แต่เนี้ยมันยาวแค่นี้ก็เลยยังไม่กล้าเด็ดออกมา แล้วพอยังไม่กล้าเด็ดเอากลายเป็นแก่ซะแล้ว <laughs> ไม่ทันเนี่ยค่ะ คือเจอ่ะอยู่เมืองไทยไม่เคยปลูกผักกินเองเลยนะ ซื้อตลอดนะคะ เนี่ยมาปลูกที่ตุรกีคือภูมิใจมากๆเห็นไหม ทุกคนดอกออกแล้วกว่าเขาจะออกมาได้นะ เจรอนานมากเลยเนี่ย ต้นเล็กต้นจิ๋วนะคะ ตัวเล็กตัวจิ๋ว อันนี้คือลูกรัก เจปลูกอะไรง่ายๆได้นะ ปลูกยากๆไม่โต แล้วก็มีต้นมิ้นท์ด้วยนะคะ เปปเปอร์มินต์ เปปเปอร์มินต์อันนี้ก็แบบดกมากๆเลย คือไม่ได้เอาลงเมล็ดนะคะ ก็ไปซื้อเปปเปอร์มินต์จากตลาดมา แล้วตัวก้านก็เอามาปักปักปักเหมือนพวกกระเพราอะค่ะ เขาก็โตมาให้ได้กินไปหลายรอบเหมือนกันนะคะเนี่ย วิวด้านล่างนะ เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะเห็นไปบ้างแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นโรงเรียนนะคะ เป็นโรงเรียนประถมนะเนี่ย เด็กกำลังวิ่งเล่นกัน ช่วงเวลาเรียนช่วงเวลาพักอะค่ะ เสียงจะเจี๊ยวจ้าวเหมือนกันนะคะ แต่ก็ดีนะ มันทำให้เจไม่รู้สึกเหงานะคะ ก็ยังนั่งเล่นอยู่ตรงนี้ดูเด็กๆนะคะ ช่วงหน้าหนาวนะทุกคน คือวิวภูเขาทั้งหลายเนี่ยจะเป็นสีขาวหมดเลยนะคะ สวยมากๆเลยอะ มันจะเป็นหิมะลงตรงนี้นะคะ แต่ว่าพื้นที่ตรงเมืองเนี่ยก็จะไม่มีหิมะนะ เพราะว่าเขาจะเริ่มอุ่น จะเป็นโซนอุ่น แล้วก็ถึงแม้จะเป็นระเบียงนะ ก็ยังมีฮีเตอร์ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นน้องต้นหอมของเรานะคะ มีต้นกระเทียมด้วยเอามาลองปลูก ต่อไปอันนี้มาดูผ่านๆ อันนี้ก็จะเป็นแบบ จริงๆมันเป็นห้องนอนแหละ แต่เจทำเป็นห้องเก็บของนะคะ ก็คือจะมีโซฟาเบดของเขาเนี่ยอีก2อันเห็นไหม แล้วก็ โอ้ยทุกคน มันจะเรียวไปไหม มันจะสดไปไหมคลิปเนี้ย คือสดกว่านี้ก็ต้องเป็นปลาในตลาดแล้วนะคะ ทุกคนอย่าเพิ่งสคิปอย่าเพิ่งกดออกกันนะ ดูแบบ <laughs> ดูไปก่อนนะคะ โอ้ยสดเหลือเกิน ไม่มีการจัดแต่งอะไรทั้งสิ้น เนี่ยพรมเนี่ยค่ะ คือมันมีเต็มบ้านเลยเจม้วนเก็บหมดเลยนะคะ พวกกล่องของอะไรพวกนี้เจก็เอามายัดห้องนี้หมดเลยนะ แล้วก็ อันนี้ก็เลิศเหมือนกัน เขาก็จะมีเป็น นี่ เตารีดนะคะ เตารีดไอ้น้ำเลย แล้วก็มีแบบที่รองรีดอะไรให้พร้อมสรรพนะ เจไม่ต้องเสียตังค์ไปซื้อเลยนะคะ แล้วก็เนี่ยเครื่องดูดฝุ่นก็มี เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นอีกห้องนอนนึง แต่ห้องนี้คือเขาปิดไว้นะคะ ไม่ให้ใช้ คือเขาเก็บของส่วนตัว เจ้าของบ้านเก็บของส่วนตัวไว้ เราก็โอเค เพราะว่าเราอยู่กัน2คนเราก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะคะ มาดูห้องน้ำหนึ่งกันก่อน ห้องน้ำหนึ่ง อันนี้จะเป็นห้องน้ำแบบห้องน้ำนั่งยองนะคะ แล้วก็จะมีที่ล้างมือ ห้องน้ำนี้เจไม่ได้ใช้เลยนะคะ ปิดไว้เลยนะ แล้วก็มันก็จะไม่เลอะ เราก็ไม่ต้องทำความสะอาด ถัดไปนะคะ เป็นห้องน้ำที่2 นี่ ก็ใหญ่ อันนี้ถือเป็นห้องน้ำใหญ่นะคะ ของตัวบ้านเลยนะ ก็จะมีเครื่องซักผ้า เป็นชักโครกนะคะ เป็นห้องน้ำ อันนี้ก็คือแขกไปใครมา มาพักอยู่ที่นี่ได้นะ แต่ว่าเราไม่ได้อาบน้ำกันห้องนี้นะคะ เราอาบน้ำกันอีกห้องหนึ่ง ก็เลยเจก็จะวางพวกไม้ถูพื้นอะไร ล้างซักล้างอะไรตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนใหญ่นะคะ ห้องนอนใหญ่เนี่ยฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งงุ้งงิง ดูเตียงอ่ะ คือเตียงสี่เสาเลยนะ เตียงเหมือนแบบในนิทานนะคะ แต่อันนี้คือเป็นผ้าปูที่นอนปลอกหมอนของเรานะ นี่คุณหมอซื้อไว้นะคะ เราก็มาดูห้องน้ำก่อน คือเข้ามาในห้องนอนปุ๊บเนี่ยเขาจะมีห้องน้ำในตัวเลย อันนี้คือห้องน้ำที่เราอาบน้ำกันจริงๆนะคะ จะเล็กหน่อยอะ แต่ว่ามันก็สะดวกเวลาแบบตื่นขึ้นมาก่อนนอนเราก็อาบน้ำที่นี่นะคะ มีห้องส้วมเล็กหน่อย แล้วก็มี ที่ล้างไม้ล้างมือนะคะ ตรงนี้เลย เนี่ยห้องนอนทุกอย่างนะ โต๊ะเต๊ะไม้อะไรอย่างงี้นะคะ ก็แข็งแรงอ่ะ เป็นแบบเฟอร์นิเจอร์ที่แข็งแรงแล้วก็สวยงามนะคะ มีดีไซน์เนาะ โต๊ะเครื่องแป้งเนาะ เขาก็จะมีแบบเนี่ยอย่างดีเลยนะคะ โต๊ะเครื่องแป้ง มีตู้เก็บของ พรม เริ่มเทิมชอบมากชอบบ้านหลังนี้มากนะคะ แล้วก็มีเป็น ระเบียงเล็กๆ อันนี้ออกไปไม่ได้นะ แต่ว่าสามารถเปิดประตูแบบระบายอากาศได้เลยนะคะ คืออพาร์ตเมนต์ที่นี่นะคะ มันจะเป็นลักษณะแบบ3ห้องนอนนะคะ 1 ห้องครัว 1 ห้องนั่งเล่นนะคะ แล้วก็เป็น 3 ห้องน้ำนะคะ ก็ค่อนข้างกว้างนะคะ เหมาะกับแบบอยู่กันเป็นครอบครัวแบบ 4-5 คนได้เลยนะ ก็จะไม่อึดอัดเหมือนกันนะคะ อพาร์ตเมนต์นี้นะคะ เจจ่ายอยู่ที่ 1,700 TL นะคะ ก็คูณ 4 เข้าไปนะคะ อันนี้คือค่าห้องอย่างเดียว แต่ว่าจะมีค่าส่วนกลางอีกประมาณ 120 TL แล้วก็จะมีเป็นค่า ถ้าช่วงหน้าหนาวเนี่ยจะมีค่าเขาเรียกว่าเป็นถ่านนะ คือเขาจะเป็นซื้อถ่านมาแล้วก็มาจุด ส่วนกลางของตึกนะคะ แล้วเขาจะปล่อยความร้อนส่งเป็นฮีเตอร์มาให้นะคะ เป็นความร้อนตามห้อง อันนี้เราก็จ่ายอีกประมาณ 2,300 TL นะคะ ก็อันนี้เหมาประมาณ 6 เดือนนะ ก็จริงๆแล้วบวกลบแล้วนะคะ บวกค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตอ่ะ คือบ้านหลังเนี้ยค่าเช่านะคะ ค่าเช่าต่อเดือนเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 2,000 TL นะคะ ตีคร่าวๆเป็นเงินไทยประมาณ 8,000 บาทนะคะ ถือว่าเป็นราคาที่เจรู้สึกว่ามันเป็นราคาที่สูงนะสำหรับวิถีชีวิตในตุรกีนะคะ 2,000 TL แล้วก็สำหรับเมืองเมืองนี้นะ จะอยู่เมืองแบบชายแดนสุด ถ้านึกเหมือนถึงเมืองไทยก็คือเหมือนอยู่แบบสุดแดนเหนือติดกับพม่าอย่างเงี้ย แต่ว่าเราอ่ะอยู่ติดกับจอร์เจียอย่างเงี้ย แล้วก็พื้นที่ตรงนี้มันก็แบบไม่ได้มีอะไรแบบซีวิไลอะไรมากมายให้เรารู้สึกว่าพื้นที่มันแพงนะ <laughs> แต่ว่ากลับกลายเป็นว่าค่าห้องอพาร์ตเมนต์ต่างๆเนี่ยที่มันตกแต่งเรียบร้อยแล้วอะราคา 1,700 เลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งคือข้างล่างเนี่ยค่ะเขามีซูเปอร์มาร์เก็ตเลยนะ เจไม่ต้องไปเดินไหนเลย คือลงไปข้างล่างปุ๊บเจอซูเปอร์มาร์เก็ตเลยนะ ก็ถือว่าเป็นทำเลที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเปรียบเทียบความคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ 8,000 บาทกับการใช้ชีวิตอยู่ในอพาร์ตเมนต์ใหญ่ขนาดสะดวกสบายขนาดนี้นะคะ สวยขนาดนี้ก็ถือว่าคุ้มค่านะ ถึงแม้ว่ามันจะราคาสูงกว่าปกติทั่วไปสักหน่อยหนึ่งนะคะแต่นี้ก็เอามาให้เพื่อนๆได้เป็นความรู้นะคะว่าที่ประเทศตุรกีใช้ชีวิตอยู่กันยังไงนะคะ บ้านบ้านหนึ่งเนี่ยเขาแพงถูกขนาดไหนแล้ว ราคานี้ให้อะไรเราได้บ้างนะคะ และนี่นะคะก็คือทั้งหมดของคอนเทนต์นี้นะคะ บ้านเช่าในตุรกีนะคะ ราคา 8,000 บาทค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่ดูมาจนจบจนถึงตอนนี้นะคะ ถ้ามีคำถามหรือว่าเจขาดอะไรตกหล่นอะไรเพื่อนๆอยากรู้อะไรมากขึ้นเกี่ยวกับคอนโดเกี่ยวกับอพาร์ตเมนต์ที่นี่นะคะ ถ้าเจรู้ก็เจจะรีบตอบให้นะคะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ทุกคนคลิปนี้ดูกันหรือยังคะ คลิปนี้ด้วย คลิปนี้ด้วยเนี่ย ทุกคลิปเลยคือตั้งใจทำมากๆนะคะ ใครอยากรู้จักตุรกีอยากหลงรักตุรกีให้มากขึ้นนะคะ อย่าลืมกด subscribe Channel Utka J ไว้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ ไปจริงๆแล้วนะ ไปแล้วนะ <laughs>